ว่าด้วยเรื่องราวความเชื่อกับมนุษย์ที่มีต่อศาสตร์ของตัวเลข ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น ความเจริญทางด้านวิชาการยังมีไม่มาก ทำให้มนุษย์ยึดถือและศรัทธาในสิ่งต่างๆ จากการสังเกตและจินตนาการ ซึ่งพิสูจน์ได้บ้างไม่ได้บ้าง จึงทำให้เกิดความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ตัวเลขก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ ที่บ้างก็ว่าเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลตามหลักคณิตศาสตร์ บ้างก็ว่าเป็นความเชื่อตามหลักโหราศาสตร์ ที่มนุษย์ใช้ในการดูฤกษ์ยาม ตามการโคจรของดวงดาวต่างๆ แต่ไม่ว่าความเชื่อเหล่านี้จะพิสูจน์ได้หรือไม่ได้ มนุษย์เราก็ยังคงให้ความสำคัญและเชื่อในเรื่องของตัวเลข จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งเราจะพาทุกท่านไปดูความหมายและการทำนายในศาสตร์ความเชื่อของด้านตัวเลขดังนี้ หมายเลข เก้าสิบเอ็ด พลังแห่งความมุ่งมั่น หมายเลข เก้าสิบเอ็ด รักความก้าวหน้า กล้าที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ มีความมุ่งมั่นสูง แสวงหาความสำเร็จให้ชีวิต เชื่อเรื่องที่มองไม่เห็น ชอบเก็บตัว ชอบเก็บความทุกข์ไว้กับตัว ไม่สบายบ่อย ต้องรักษาสุขภาพให้ดี และเป็นคนขี้เหงามาก หมายเลข เก้าสิบสอง พลังอนุรักษ์นิยม หมายเลข เก้าสิบสอง ชอบสิ่งแปลกๆใหม่ๆ สนใจในศาสตร์แปลกๆ สนใจประวัติศาสตร์ ชอบของโบราณ สนใจเรื่องราวในอดีต ชอบศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณอย่างจริงจัง ชอบท่องเที่ยว สร้างสีสันให้กับชีวิต เป็นคนอ่อนโยน แต่ระวังจะถูกชักจูงได้ง่าย หมายเลข เก้าสิบสาม พลังความสำเร็จที่รุ่มร้อน หมายเลข เก้าสิบสาม ชีวิตมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดี แต่ระวังเรื่องอารมณ์รุนแรงไม่ยอมใคร จึงไม่ค่อยมีคนให้ความช่วยเหลือเท่าที่ควร ระวังเรื่องโรคภัยและสุขภาพด้วย หมั่นใจเย็นและสวดมนต์ทำสมาธิ หมายเลข เก้าสิบสี่ พลังหลงงมงาย หมายเลข เก้าสิบสี่ ชีวิตก้าวหน้าไปได้ด้วยดี แต่มักจะมีอุปสรรคตามมาเป็นเงาตามตัว สนใจทางด้านศาสตร์ลึกลับมากเกินไป ทำให้ความเจริญด้านอื่นๆไม่เต็มที่ ความรักไม่ราบรื่นนัก มีอุปสรรคค่อนข้างมาก บางครั้งมีสิ่งพลิกผันกับชีวิตได้ หมายเลข เก้าสิบห้า พลังความสำเร็จและบารมี หมายเลข เก้าสิบห้า ชอบและเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ สนใจในศาสตร์และวิญญาณ เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเสมอ คิดทำสิ่งใดก็สมหวัง สนใจในพิธีการต่างๆ มักได้รับยกย่องจากปวงชน มีชื่อเสียงมาก มีความรักที่สดใสเสมอ คู่ครองดี ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ มีความสุขในชีวิต